ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ The King มิติอาณาจักรราชา ตอนที่สี่ คนเถื่อนซุนเฟย ทำไมเราถึงปรากฏตัวอยู่ที่นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซุนเฟยคิดจนหัวแทบแตกแต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ตอนนี้ มีเพียงอย่างเดียวที่เขาพอจะยืนยันได้นั่นก็คือหลังจากที่ตัวเองได้ยินเสียงเย็นชาที่แสนลึกลับนั่นเขาก็ได้มายังโลกเดียโบลอย่างน่ามหัศจรรย์และได้เล่นเป็นหนึ่งในตัวละครของเกมเดียโบลนั่นก็คือคนเถื่อน มือขวาถือขวานขึ้นสนิมมือซ้ายถือโล่ไม้กลมๆกากๆที่มีรูแหว่งๆประดับนี่ก็พอจะอธิบายได้ทั้งหมดแล้ว โอ้พระเจ้าช่วยซุนเฟยสวดภาวนาในใจตามจิตใต้สำนึกไม่กี่วินาทีต่อมาก็มีหน้าจอฉายภาพโฮโลแกรมเสมือนจริงปรากฏออกมาตรงหน้าเขาอย่างเหลือเชื่อ ผู้เล่นซุนเฟย อาชีพคนเถื่อน เลเวลหนึ่ง ประสบการณ์ศูนย์ต่อห้าร้อย พละกำลังสามสิบ ว่องไวยี่สิบ แข็งแกร่งยี่สิบ สติปัญญาสิบ พลังโจมตี สามถึงเจ็ด ความแม่นยำในการโจมตี หนึ่งร้อยสอง ป้องกัน สิบเอ็ด ความอดทน เก้าสิบสอง พลังชีวิต สี่สิบห้า มานา สิบ ต้านทานเวทไฟ ศูนย์ ต้านทานเวทน้ำแข็ง ศูนย์ ต้านทานเวทไฟฟ้า ศูนย์ ต้านทานเวทพิษ ศูนย์ นี่คือค่าสถานะอาชีพในเกมของเรางั้นเหรอ เมื่อซุนเฟยเห็นชื่อของตัวเองปรากฏอยู่ด้านบนสุดของหน้าจอโฮโลแกรมก็กัดฟันแน่นอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างขมขื่นแม่มันเถอะนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นตัวเองเพิ่งจะได้เป็นราชาแล้วทำไมถึงได้เข้ามาอยู่ในโลกเกมได้ล่ะ แล้วยังกลายเป็นคนเถื่อนที่หยาบกระด้างนี่อีก ไม่เอานะไม่เอานะฉันอยากเป็นพลาดินอยากเป็นอัศวินที่น่าหลงไหลก็ยังดีซุนเฟยชักดิ้นชักงออยู่ในใจในตอนนั้นเองมีเงาสีฟ้าวิ่งเข้ามาจากด้านข้าง สวัสดีคนแปลกหน้าข้าไม่แปลกใจเลยที่เห็นเจ้าอยู่ที่นี่ระยะนี้เหล่านักผจญภัยปรากฏตัวที่นี่มากมายข้าคิดว่าทุกอย่างเกิดขึ้นที่ทริสแทมข้าได้ยินมาว่ามีบางคนพูดว่าราชาแห่งการทำลายล้างได้ปรากฏตัวในโลกเดียโบลอีกครั้ง ชายสวมชุดสีฟ้าพูดจ้อกับซุนเฟยไม่หยุดเขาคือวาเรฟในฐานะที่เป็นหนึ่งในแฟนพันธุ์แท้ของเกมเดียโบลจากเนื้อหาที่พูดและเสื้อผ้าของอีกฝ่ายซุนเฟยก็มั่นใจในฐานะของชายเสื้อฟ้าได้ในทันที วาเรฟเป็นหนึ่งใน เอ็น พี ซี ของค่ายโรเจอร์เมื่อผู้เล่นใหม่ปรากฏตัวขึ้นชายคนนี้จะพุ่งเข้ามาหาและมีเครื่องหมายคำถามสีทองเปล่งประกายอยู่เหนือหัว ซุนเฟยฟังชายคนนี้พูดไปพลางสังเกตรายละเอียดอีกฝ่ายไปพลาง เอ็น พี ซี คนนี้ไม่ว่าจะเป็นกริยาท่าทางหรืออารมณ์ความรู้สึกต่างก็เหมือนคนจริงๆแม้กระทั่งตอนที่พูดก็มีไอร้อนออกมาจากปากในอากาศเย็นจัดจนกลายเป็นหมอก ความรู้สึกเย็นชื้นนั้นซุนเฟยเองก็รู้สึกได้เช่นกัน ไม่รู้ว่าในโลกนี้ เอ็น พี ซี มีสติปัญญาหรือเปล่านะ ซุนเฟยรอวเรฟพูดจบก็ลองถามสักสองสามประโยคเช่น แม่เจ้าชื่ออะไร บ้านผู้หญิงอยู่ที่ไหน ในบ้านมีกี่คนเฉลี่ยที่นาได้กี่ที่ในนามีวัวกี่ตัว และคำถามอื่นๆแต่วเรฟก็ไม่สนใจซุนเฟยได้แต่มองเขาหันหลังเดินจากไปการกระทำแบบนี้ทำให้ซุนเฟยไม่สามารถหาคำตอบได้เขาคิดอยู่สักพักก่อนจะตัดสินใจจะไปหาคนอีกคน แม่ชีอาร่าตามความทรงจำเกมของโลกก่อน หากจำไม่ผิด quest แรกในค่ายโรเจอร์บนแผนที่เกมของเดียโบลควรจะเป็นแม่ชีผู้อาวุโสของคริสตจักรไร้ในตาคนนี้และป้าคนนี้ยังเป็นผู้นำค่ายโรเจอร์ ดังนั้นถ้าอยากทราบเรื่องราวทั้งหมดคาดว่าต้องไปหา เอ็น พี ซี คนนี้ ถนนดูวังเวงเดินผ่านเต็นท์มาหลายเต็นท์และรั้วไม้จนมาถึงด้านหลังรถ กรงไม้คันหนึ่งซุนเฟยก็พบเต็นท์เล็กๆของแม่ชีอาคาร่ารอบๆเต็นท์แขวนขวดแปลกๆเต็มไปหมดข้างในมีกลิ่นแปลกๆกระจายออกมาอาคาร่าในชุดแม่ชีสีม่วงก็ยืนอยู่หน้าเต็นท์ เมื่อซุนเฟยเดินเข้าไปก็ปรากฏเครื่องหมายอุทานเล็กๆสีทองอยู่เหนือหัวของอาคาร่า ข้าอาคาร่าแม่ชีผู้อาวุโสของคริสตจักรไร้ในตา อาคาร่าเริ่มแนะนำตัวเองเนื้อหาที่พูดเหมือนในเกมคอมพิวเตอร์ต้นฉบับ ในตอนท้ายของการสนทนากับอาร่าแม่ชีจึงมอบหมาย quest ให้แก่เขาภารกิจกำจัดสัตว์ร้ายในถ้ำชั่วร้าย บอลัตมอซึ่งมันเหมือนกับความทรงจำในโลกก่อนของเขามีปุ่มสีแดงกากบาทปรากฏขึ้นที่จอโฮโลแกรมซ้ายมือของซุนเฟย เขาพยายามลองกดปุ่มกากบาทซึ่งมันไม่มีทางเลือกอื่นที่ตอนนี้ทำได้คือจำต้องยอมรับงานนี้ แม่ชีอาคาร่าผู้สูงส่งข้าสามารถรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับข่าวสารสถานที่แห่งนี้ได้หรือไม่ ซุนเฟยพยายามใช้ภาษายากๆเขาอยากทดอบ เอ็น พี ซี คนนี้ว่ามีสติปัญญาเป็นของตัวเองหรือเปล่า เขาหวังว่าคำตอบของแม่ชีอาร่าจะทำให้เขาได้รับเบาะแส ว่าทำไมตัวเองถึงมาที่โลกแปลกๆแบบนี้ นักผจญภัยหนุ่มเจ้าจำเป็นต้องทำภารกิจที่เจ้าได้รับสมบูรณ์ก่อน เจ้าถึงมีสิทธิ์รู้ในสิ่งที่เจ้าอยากจะรู้ คำตอบของอาคาร่าทำให้ซุนเฟยรู้สึกตกใจในความทรงจำของโลกก่อนเนื้อหาประโยคนี้ไม่มีในเกมคอมพิวเตอร์อย่างแน่นอน พูดได้ว่า เอ็น พี ซี ที่นี่มีสติปัญญาเป็นของตัวเองแทนที่จะเหมือนพล็อตเรื่องและโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทื่อๆแบบในเกมคอม ซุนเฟยอยากถามอะไรหลายอย่างแต่อาคาร่ากลับหมุนตัวเดินเข้าเต็นท์ไป ซุนเฟยพบว่าตัวเองถูกพลังอำนาจแปลกๆขวางไว้เขาไม่สามารถเข้าใกล้เต็นท์ได้ในระยะหนึ่งเมตร ทดลองอยู่สองสามครั้งสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจล้มเลิกในการเข้าไปข้างใน ดูเหมือนว่ามีเพียงแค่ต้องทำ quest ให้เสร็จก่อนสินะ แม้ว่าหลังจากนี้เขาลองไปสอบถาม เอ็น พี ซี คนอื่นในค่ายโรเจอร์แต่ก็ต้องพบท่าทางไม่รับแขกของเหล่า เอ็น พี ซี พวกนั้นซุนเฟยตัดสินใจเดินไปที่ประตูใหญ่ของค่ายโรเจอร์เขาเดินผ่านยามสาวคนหนึ่งที่ทำหน้าที่รักษาสะพานหิน ในที่สุดเขาก็เหยียบย่างเข้าไปในบลัดมอร์ที่เต็มไปด้วยอันตรายและกลุ่ม monster ที่ไร้กาจตอนนี้เอง คำเตือน ผู้เล่นซุนเฟยคุณได้เข้าสู่บลัดมอร์สังหาร monster จะได้รับของรางวัลที่คาดไม่ถึง หากไม่สามารถทำ quest ที่ได้รับคุณจะต้องได้รับการลงโทษและคุณจะได้เป็นประวัติการณ์ ห้าห้า ทันใดนั้นก็ปรากฏเสียงดังขึ้นในสมองของซุนเฟยเนื่องจากว่าความเร็วของภาษาที่เร็วเกินไปซุนเฟยได้ยินเพียงประโยคหน้าและหลังอย่างชัดเจนว่าเสียงลึกลับนี้พูดว่าอะไร นอกนั้นซุนเฟยก็จำไม่ได้หรอกเสียงหัวเราะฮ่าฮ่าตอนท้ายนานเกินไปจนซุนเฟยรู้สึกว่าความหมายในน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยยินดีปรีดาในความโชคร้ายของผู้อื่น และเมื่อเทียบกับความไม่แยแสก่อนหน้านี้เสียงนี้ดูเหมือนมนุษย์มากกว่า หลังจากนั้นสามชั่วโมง แชป ซุนเฟยใช้ขวานฆ่ามอนสเตอร์หนูหางเหล็กเป็นตัวที่ยี่สิบแล้วลำแสงสีขาวสาดส่องลงมาจากฟากฟ้าส่องมาที่ซุนเฟย เลื่อนระดับแล้ว เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดเป็นครั้งแรกซุนเฟยเห็นจนชินแล้ว เมื่อแสงสีขาวปกคลุมร่างซุนเฟยก็พลันรู้สึกดีมากจนครางออกมาอย่างพอใจ ภายใต้ลำแสงบาดแผลบนร่างกายที่เกิดจากการฆ่ามอนสเตอร์ก็หายไปใน สองถึงสาม วินาที ซึ่งมันหายไปอย่างรวดเร็วจนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า พลังที่น่าอัศจรรย์แล่นผ่านไปทั่วร่าง ความรู้สึกนี้เหมือนกับตอนถึงจุดสุดยอดตอนมีเซ็กส์ก็ไม่ปาน หลังจากรักษาได้ สี่ถึงห้า วินาทีลำแสงสีขาวก็หายไปในมุมมองของซุนเฟยจะปรากฏปุ่มสีแดงสองฝั่งนั่นคือสถานะของผู้เล่นและ skill ของผู้เล่นทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นี่เป็นรางวัลหลังจากที่ได้เลื่อนระดับซุนเฟยคิดอยู่สักพักก่อนจะกดเปิดสถานะของผู้เล่นทุกครั้งที่เลื่อนระดับจะได้รับแต้มห้าแต้มสำหรับใช้เปลี่ยนสถานะซุนเฟยแทบจะไม่ต้องคิด เขากดเพิ่มพละกำลังสามแต้มแข็งแกร่งสองแต้มทั้งหมดเป็นห้าแต้มจากนั้นก็กดปุ่มเปิด skill ของผู้เล่นหลังจากเลื่อนระดับทุกครั้งจะได้รับแต้ม skill หนึ่งแต้มซุนเฟยเลือกเพิ่มทักษะควบคุมขวาน ตอนนี้อาชีพคนเถื่อนของซุนเฟยได้เลื่อนระดับถึงระดับห้าแล้ว การเลื่อนระดับที่ผ่านมาทุกครั้งที่ได้รับห้าแต้มเปลี่ยนสถานะเขาก็กดเพิ่มแต่สองหัวข้อนี้นั่นก็คือพละกำลังและแข็งแกร่ง แต้มทักษะห้าแต้มที่ได้รับก่อนหน้านี้ทั้งหมดซุนเฟยเลือกเพิ่มสามแต้มกับทักษะควบคุมขวานและสองแต้มกับทักษะคำราม ที่เพิ่มแบบนี้เป็นเพราะว่าโลกเสมือนจริงและเกมคอมพิวเตอร์มันไม่เหมือนกันในฐานะที่เป็นผู้เล่นซุนเฟยพบว่าในตอนที่สังหารมอนสเตอร์ตัวเขาก็ได้รับบาดเจ็บ หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บไม่เพียงแต่เสียค่าพลังชีวิตแต่ยังรับรู้ถึงความเจ็บปวดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อธิบายได้ว่าในโลกนี้มอนสเตอร์เสมือนจริงทุกตัวของที่นี่พวกมันก็มีชีวิตมีจิตวิญญาณและมันไม่ใช่โปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือ source code ทุกครั้งที่ฟันมันเสียงหวีดร้องเลือดอุ่นๆที่พ่นออกมาเศษเนื้อที่กระเด็นและเลือดที่สาดโดนร่างเขาสิ่งเหล่านั้นมันทิ่มแทงจิตใจที่อ่อนแอของซุนเฟยตลอดเวลา สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป The King
เดอะคิง
มิติอาณาจักรราชา
มิติอาณาจักรราชา